กินข้าวแล้วแล้วก็บ่มีหยัง ก็กินส้มค่ะ อยากกินส้มบัดนี้ กินส้ม อยากกินส้มบักม่วง มะม่วงดิบ แต่ว่าบ่ได้มีมะม่วงดิบ ก็ไปได้มะม่วงดองมา มะม่วงดองค่ะ เฮาก็สิมากินกับแจ่วปลาแดก ปลาแดกตอนเด้อค่ะ ว้าว สิฉีกปลาแดกเด้อบัดนี้เด้อ มะม่วงก็หั่นแล้ว เอาเปลือกออก มันจะบ่แข็ง จะมาทำการฉีกนะคะ สิม้างแล้วบัดนี้ ม้างตัวปลาแดกค่ะ คึดอยากเลย แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง ปลาแดกคือปลาแดกปลาขาว ปลาร้าปลาขาว ปลาขาวหรือปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวยาวๆ เหลืองๆ แต่ หลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย น้อยน้อย มะขามน้อยเนาะ กินกับมะขามน้อย ปลาแดกตอน คักคักคัก สังหารหมดละ มันอยากกิน หน้ามะขามน้อยนะ มะขามน้อยกินกับปลาแดก แซ่บๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ นะ ขอโทษพวกบ่กินปลาแดกด้วยค่ะ บ่กินแบบเนี้ย มันโจขอโทษหลายๆ ค่ะ แซ่บ